ข้อ 12 นะครับเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ โจทย์ให้มาทั้งหมด 4 ช้อยนะครับ เราพิจารณาทีละช้อยเลยนะครับ ก็คือไล่จาก 1 2 3 4 เลยนะครับ มาดูครับ ช้อยที่ 1 7 เป็นก็คือ 7 นะครับ เท่ากับ 20% คือ 20 ส่วนด้วย 100 นะครับ ของคือคูณครับ คูณด้วย 35 ครับ แล้วเราก็ตัดทอนครับ ตรงนี้ น่าจะพอเข้าใจนะครับ ตรงนี้ใช้ไหม20 ครับ ตรงนี้ 1 ตรงนี้เป็น 5 ครับ แล้ว 5 ไปหารกับ 35 ครับ 5 1 5 5 7 35 แสดงว่า ซ้ายมือนะครับได้มาเป็น 7 ขวามือก็เท่ากับ 7 ก็แสดงว่าถูกนะครับ ข้อนี้นะครับถูก โจทย์ต้องการหาข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่มันผิดนะครับ แสดงว่าข้อที่ 1 ถูกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่ 2 ครับ โยงมาเลยครับ เขาบอกว่า 120% ของ 50 ครับ 120% คือ 120 ส่วนด้วย 100 ครับ ของคือคูณครับ 50 นะครับ มีค่าก็คือเท่ากับนะครับ 60 เราก็ตัดทอนครับตรงนี้ นะครับครูใช้แม่ 50 เลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ตรงนี้นะครับพอตรงนี้ส่วน 1 50 1 50 ตรงนี้เป็น 2 ครับ แล้ว 2 1 2 ครับ 2 อะไรครับ 120 ก็คือ 60 ครับ แสดงว่าฝั่งซ้ายมือคือ 60 ขวามือก็คือ 60 ถูกแล้วครับ ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับครูฝั่งนี้บ้าง ข้อที่ 3 นะครับเขาบอกว่า 12% ของ 800 น้อยกว่า 20% ของ 500 นะครับครูพิจารณาทีละก้อนนะครับ ครูพิจารณาคือ 12% ของ 800 ก่อนนะครับ ตรงนี้คือ 12% คือ 12 ส่วนด้วย 100 นะครับ คูณด้วย 800 ครับ เราก็ตัดได้ครับ ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 8 ครับ 8 คูณด้วย 12 ได้มาเป็น 96 ครับ คราวนี้นะครับ ไปพิจารณาอีกทีครับ 20% ของ 500 ครับ ครูก็จะโยงเส้นนะครับ ตรงนี้เป็น 20% นะครับ 20% ของ 500 คือ 20 ส่วนด้วย 100 แล้วก็คูณด้วย 500 ครับ ตัดแม่ร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 5 ครับ เอา 20 คูณ 5 ได้มาเป็น 100 ครับ แสดงว่านะครับเราก็จะได้นะครับ คือ 96 นะครับคำตอบของ 12% ของ 800 น้อยกว่า 20% ของ 500 จริงไหมครับ จริงครับข้อนี้ นะครับ จริงนะครับ คราวนี้เราก็ตอบได้เลยคือข้อที่ 4 ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ยากแล้ว แต่ครูจะพิจารณาดูว่ามันจริงหรือเปล่าครับโยงเส้นมาดูครับ ขอเป็นสีเหมือนเดิมครับ สีน้ำเงินนะครับ โยงเส้นมาเลยครับ 12% ของ 200 ครับ ก็คือ 12 ส่วนด้วย 100 ของ 200 ก็คือคูณด้วย 200 ครับ กับนะครับ 18% นะของ 90 ซึ่งเขาบอกว่า 12% ของ 200 น้อยกว่า 18% ของ 90 ครับ ครูก็พิจารณาก้อนนี้นะครับ 12% ของ 90 อีกฝั่งหนึ่งนะ คือ 18 นะครับ 18% ของ 90 นะครับ 18 ส่วนด้วย 100 ก็คือ18ครับส่วนด้วย100นะครับคูณด้วย90ครับ แล้วเราก็ตัดทอนครับตรงนี้นะ ใช้แม่10ได้เลยครับตรงนี้เป็น9ตรงนี้ได้มาเป็น10ครับ แสดงว่าครูเอาข้างบนมาคูณกันได้เลยนะครับแล้วก็ส่วน10แค่นั้นเองครับ9 8นะครับ72ใส่2นะครับทด7นะครับ919บวกกับ7ได้มาเป็น16ครับแสดงว่าตัวเศษคือ161นะครับโทษที167นะครับส่วนด้วย10ก็ไปมาเป็น 16.7 นั่นเองขวามือนะครับได้มาแล้วคำตอบก็คือ 16.7 ซ้ายมือครับ ใช้แม่ร้อยครับตรงนี้ตัดเป็น1ตรงนี้เป็น2ครับ2คูณด้วย12ได้มาเป็น24โจทย์เขาบอกว่า 12% ของ200นะครับซึ่งเราได้มาแล้วคือ24มีค่าน้อยกว่า 18% ของ90ซึ่งได้มาแล้วคือ 16.7 เป็นไปได้ไหมครับข้อนี้เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่า24มันต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ โอเคไหมครับ จริงๆเราได้คำตอบแล้วนะครับอันนี้คือวิเคราะห์ให้เข้าใจเฉยๆว่ามันผิดตรงไหนแค่นั้นเองครับโอเค12จบไปแล้วนะครับเลือกช้อยที่4นะ13ครับเขาบอกว่าที่ดินแห่งหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมีพื้นที่450ตารางเมตร และมีด้านคู่ขนานห่างกัน15เมตรถ้าด้านคู่ขนานด้านหนึ่งยาว50เมตรแล้วด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งยาวกี่วานะครับโจทย์ ให้มาเป็นเมตรหมดเลยนะครับตารางเมตรเมตรเมตรแต่เราจะหาวานะครับหลักการง่ายๆนะครับเราต้องจำก่อนครับ1วาเท่ากับนะครับ2เมตรอันนี้ต้องเข้าใจนะครับต้องจำเลยนะครับตรงนี้คราวนี้พื้นที่โจทย์ก็บอกพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสูตรของเรานะครับซึ่งให้มาแล้วนะครับก็คือ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะ เท่ากับนะครับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลบวกนะ ของด้าน คู่ขนาน คูณด้วยความสูง ความสูงก็คือระยะห่างของด้านคู่ขนานจำไว้เลยนะครับโจทย์ก็บอกพื้นที่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ให้มาแล้วนะครับก็คือ450แทนค่าไปเลยนะครับตรงนี้450นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลบวกด้านคู่ขนานนะครับซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วว่านะครับด้านคู่ขนานด้านหนึ่งให้มาเป็น50แล้วนะครับเราก็แทนค่าครับแสดงว่ามันคือ50บวกกับอีกด้านหนึ่งเราไม่รู้ครูให้เป็น x แล้วกันนะครับนะหน่วยเป็นเมตรนะอย่าลืมนะครับคูณด้วยความสูงความสูงก็คือระยะห่างด้านคู่ขนานโจทย์ก็บอกมาแล้วคือ15ครับเอามาแทนค่าเลยครับตรงนี้เป็น15ครับ แสดงว่านะครับเดี๋ยวครูย้ายทีละก้อนให้เข้าใจนะครับ ย้ายขอไฮไลท์สีชมพูดีกว่าตรงนี้ครับ2หารอยู่ใช่ไหมครับเพราะเป็นตัวส่วนนะครับย้ายไปคูณครับไปคูณกับ450เลยครับเป็น450คูณด้วย2เท่ากับนะครับตรงนี้คือวงเล็บ50บวกด้วย x แล้วก็คูณด้วย15ครูก็ย้ายนะครับ15เนี่ยมันคูณกันอยู่ถูกไหมนะครับนี่คือเครื่องหมายคูณนะครับเราก็ย้ายมาไปหารนั่นเองเราจะได้มาเป็น450คูณด้วย2แล้วก็หารก็คือตัวส่วนนะครับ15เท่ากับ ไม่มีตัวคูณแล้วนะครับก็แสดงว่าวงเล็บเปิดได้เลยครับก็คือ50บวกด้วย x นั่นเองแล้วเราก็ตัดทอนครับตรงนี้ นะครับ15 1 15 15 3 4 5ครับเป็น30นะ30คูณกับ2ได้มาเป็น60ครับตรงนี้ นะครับฝั่งซ้ายมือ60ครับ จะเท่ากับ50บวกด้วย x ครับย้าย50ครับมันบวกอยู่นะครับย้ายไปลบนะครับลบในใจเลยก็ได้นะครับแสดงว่านะครับได้มาเป็น10เท่ากับ x นั่นเองแสดงว่าด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งก็คือ10หน่วยของเราเนี่ยเป็นเมตรนะครับเป็นเมตรนะครับอย่าเพิ่งตอบนะเราต้องการหานะครับก็คือเป็นวานั่นเองครับหน่วยของ x เนี่ยเป็นวาแสดงว่าถ้าจำได้เมื่อกี้ครูเขียนมาแล้วนะครับว่า1วาเท่ากับเท่าไหร่ครับ2เมตรแสดงว่าเอา2ไปหารนั่นเองครับตรงเนี้ยนะครับ เอาไปหารด้วย2ครับเราจะได้มาเป็นวาก็คือ5นั่นเองครับคำตอบของเราต้องตอบ5วานะครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับคือ5วานะครับก็คือช้อยที่1นะครับอย่าพลาดนะครับตรงนี้ ข้อ14ครับจากรูปทรง3มิติมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยนะครับโจทย์ก็ให้มานะครับเดี๋ยวครูขยายโจทย์มาให้นิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับเป็นปริซึมนั่นเองนะครับ ปริมาตรนะ ของ ปริซึมนะครับปริซึมเท่ากับพื้นที่ นะครับฐาน หรือบางหนังสือก็ใช้พื้นที่นะครับหน้าตัด นะครับคูณด้วยความสูง นะครับโอเคครับหน้าตัดก็คือส่วนที่ครู จะระบายสีให้แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพนะครับ โอเคไหมครับก็คือตรงนี้ครับหน้าตัดตรงนี้คือส่วนนี้นะครับเราจะหาส่วนนี้ นั่นเองส่วนนี้เลยนะครับเราจะหาพื้นที่หน้าตัดตรงนี้แหละครับมันมองจากข้างบนก็น่าจะเป็นเหมือนตัว C นะครับเดี๋ยวครูวาดรูปให้มันเห็นชัดกันแล้วกันนะครับนะจากตรงเนี้ย นะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ตรงนี้คือ15นี่6ครับ6ครับ ตรงนี้เป็น3ครับ นี่ก็3ครับ ตรงนี้4ครับ4ครับ หน้าตัดของเราก็คือส่วนนี้ นะครับ น่าจะพอเห็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับอาจจะไม่สวยมากนะครับตรงนี้คือหน้าตัดนั่นเอง นะครับก็คือพื้นที่หน้าตัด หรือพื้นที่ฐานครับ นะ แสดงว่าเทคนิคของเราก็คือเราสามารถแบ่งออกมาเป็น3รูปก็ได้ครับ นะครับครูว่าได้เห็นภาพชัดๆนะครับแบ่ง3รูปก็คืออย่างนี้ครับแบ่งออกมา นะครับตัดออกมาอันนี้คือรูปที่1นะครับเห็นชัดไหมขอเป็นสีฟ้าแล้วกัน นะครับนี่คือรูปที่1นี่คือ2ครับแล้วก็3ครับโดย2กับ3มันเท่ากันไอ้โทษที1กับ2 1กับ3พื้นที่มันเท่ากันนะครับพื้นที่หน้าตัดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวครูพิจารณานะครับเราก็ได้มาเป็นนะครับเอาด้านกว้างก็คือ4นะครับยาวก็คือ6ครับมาคูณกันครับก็คือ4คูณ6นะครับเป็นลักษณะของ พื้นที่นะครับของ สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับส่วนรูปที่2ครับอันนี้คือรูปที่1นะครับ บวกกับพื้นที่รูปที่2ครับ นะครับพื้นที่รูปที่2ก็แสดงว่านะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ6ใช่ไหมลบออกไป3แสดงว่าตรงนี้มันคือ3ถูกไหมครับรูปอาจจะไม่สวยนะครับแต่น่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้ครู ไฮไลท์ก่อนนะครับตรงนี้ โอเคครับตรงนี้เป็น3นะตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็น3แล้วก็นะครับ ความยาวของเขานะครับทั้งหมดคือ15ลบออกไปด้านละ4ด้านละ4ครับแสดงว่าลบออกไป8แสดงว่าความยาวก็คือ7เราก็จะได้มาเป็น3คูณด้วย7นั่นเองนะครับใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูได้ครับบวกกับพื้นที่รูปที่3ครับมันจะมีขนาดเท่ากันของรูปกับรูปที่1เลยนะครับก็แสดงว่ามันคือ4คูณด้วย6นั่นเอง นะครับแล้วก็คูณครับ4 6 24ครับ3 7 21ครับแล้วก็บวกกับ24นะครับแล้วก็บวกกันครับ24บวก24ก็กลายมาเป็น48ครับก้อนนี้นะบวกกันกลายมาเป็น48ครับ48บวกกับ21ครับได้มาเป็น69ครับนี่คือพื้นที่หน้าตัดครับเราได้ก้อนนี้มาแล้ว นะครับเราก็แทนค่าเข้าไปเลยคือ69ครับคูณด้วยความสูงความสูงของเขาก็คือ6ครับ นะครับนี่คือความสูงนะแล้วก็คูณ6ครับ แล้วเขาก็เช็คครับเดี๋ยว นะครับเอา69นะครับคูณด้วย6 6 9 54 ใส่4ทด5ครับ6 6 36 36บวกกับ5ได้มาเป็น41ครับ คำตอบนะครับ414ก็คือช้อยที่3ครับ